ขอต้อนรับสู่ Slime Return of Demon Lord เกมนี้ยังอยู่ระหว่างพัฒนา Early Access ซึ่งหมายความว่าคุณจะอาจรับทุย ซึ่งหมายความว่าคุณอาจพบกับข้อบกพร่องเนื้อหาบางส่วนอาจเปลี่ยนแปลง หรือฟีเจอร์บางอย่างอาจยังไม่สมบูรณ์ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุน เจ็ดเค ยังสวยอ่ะ เอาละครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Slime Return of the Demon Lord เกมนี้จะเป็นยังไงไปดูครับ ณโลกปีศาจดินแดนแห่งความชั่วร้ายที่เต็มไปด้วยปีศาจเผ่าพันธุ์ต่างๆอาศัยอยู่ร่วมกันมากมาย อ๋อกด X อะ สิ่งที่ทำให้เหล่าปีศาจที่ดุร้ายและหยิ่งทะนงอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนนั่นก็คือผู้ที่มีอำนาจเป็นหนึ่งจอมมารเซนอส จอมมารเซนอสนั้นเป็นปีศาจที่มีพลังอำนาจเหนือขนานับไม่มีใครสามารถทัดทานได้แม้เวลาเลยผ่านไปกว่าหลายพันปี เหล่ามนุษย์ผู้กล้าหรือปีศาจที่หาญกล้านับไม่ถ้วนได้เข้าท้าทายเผชิญหน้าจอมมาร หากแต่ไม่มีผู้ใดสามารถคว้าชัยชนะผู้แข็งแกร่งเป็นที่สุดนี้ได้จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องน่ารักจังวะ โอ้ ที่นี่มันที่นี่มัน บัสกะ อารมณ์สวัสดิ์ค่ะท่านจอมมาร ฮะอย่ากระต่ายตาเท่าที่นี่มันที่ไหนกัน เออข้าก็อยากจะถามท่านเหมือนกันนะคะ นะคะนะคะอีสัตว์นะคะ ทำไมท่านถึงตกอยู่ในสภาพแบบนี้กันคะ อืม
This can't be happening.
นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสลามนะคะ
Huh.
ไม่ใช่เว้ยที่เจ้าบ้านั่นมันสาปข้าเหรอ เออคือช่วยอธิบายให้ข้าเข้าใจทีได้ไหมคะ นั่นสินะ
Ah.
อะไรกันเนี่ย ในระหว่างที่ข้าพักผ่อนก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอย่างนั้นหรือ อืม ถ้าข้ายังอยู่ในปราสาทแล้วก็
Ah.
แต่แกเกษียณกินบำนาญมาเป็นร้อยปีป่านนี้จะมาพูดอะไรฟะ ท่านจะทวงบัลลังก์คืนสินะคะด้วยร่างสลามนั่นเลยคะ <coughs> ยังไงก็ตาม ให้ข้าได้สอนทักษะต่างๆของสลามให้แก่ท่านด้วยเถอะครับ จะเห็นด้วยค่ะ คิดว่าคงไม่มีใครเหมาะต่อการสอนเป็นสลามมาก อะไรวะ มากเท่าทานผู้เฒ่าแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเปลี่ยนสถานที่กันก่อนเพื่อให้เหมาะสมกับการฝึกเถอะครับ เอ้าหนู <laughs> ดับบี้ฝากช่วย teleport ทีนะ ค่ะ ว้าว เยี่ยม ถ้าไปที่นี่ค่อยบอกกับการฝึกของเราหน่อย เอาละ ก่อนอื่นเริ่มจากการเคลื่อนไหวพื้นฐานก่อนครับ อ่า สอนกูเล่น โอเค ยังไงสิ อ๋อ ต้อง อ๋อ กดฝั่ง โอเค อ่าฮะ ซ้ายขวา แล้วก็เมนู อ่า อันนี้มันจะเป็นตัวละคร สมุดบันทึก อ่า นี่ไงเซนอสจอมมารผู้แข็งแกร่งและเทียมทาน ซึ่งปกครองโลกปีศาจได้อย่างยาวนาน เป็นคนที่ยึดมั่นในพลังและชอบความท้าทายในการต่อสู้กับผู้ที่มีฝีมือทัดเทียม ปัจจุบันกำลังเบื่อกับคุณภาพผู้ท้าทายที่ลดลงอย่างน่าใจหายจนกระทั่ง กลายเป็นสลามสินะ ทีนี้ อ๋อ กด X เพื่อเลือก อ่า สลาม อดีตจอมมารผู้หักหลัง และโดนคำสาปให้อยู่ในร่างของสลาม ถึงแม้เจ้าตัวจะเจ็บใจอยู่ เอ้ย ถึงแม้เจ้าตัวจะเจ็บใจที่ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ แต่ภายในลึกๆก็มีความตื่นเต้น ตื่นเต้น ต่อความท้าทายในการช่วงชิงตำแหน่งคืนอยู่เช่นกัน รับบี้ อดีตองครักษ์จอมมารของเซนอส เป็นคนขี้เล่นเฉยชา แต่กลับเรียกร้องสวัสดิการที่เดิน <laughs> ที่ดีเกินตัว ปัจจุบันรับใช้สลามในการชิงตำแหน่งจอมมารคืนมา มีความสามารถในการ teleport เพื่อเดินทางไปสถานที่ต่างๆ แอสตรา จอมมารองค์ปัจจุบัน เป็นคนสุขุมและมีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย ได้ใช้แผนการ ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ซื่อ ช่วงชิงตำแหน่งจอมมาร มาจากจอมมารไซนอส นอกจากนั้นพลังที่ได้รับจากผนึก เอ็กซ์ น่าสนใจอย่างถึง อ๋อ ตอนนี้ตัวละครมีแค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องเดินเนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ โอเค อ๋อ กด C เพื่อไอ้นี่ แล้ว อ๋อ Z เพื่อ dash C กระโดด Z dash ว้าว C super jump อันนี้ อันนี้ลงแล้วกด C ก็คือ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เอาล่ะ บทเรียนต่อไปคือทักษะพื้นฐานในการต่อสู้ครับ ถ้าเราโจมตีทางไม้ด้านหลังดูครับ กด X เพื่อจบ อ๋อ หมัด อืม ใช้หมัดใช้มวย แบบนี้เด้อ โอ้ เพิ่งลองครั้งแรกก็สร้างหมัดที่ทรงพลังแบบนี้ได้แล้วเหรอครับ สมกับเป็นท่านเซนอสเลยค่ะ ดูทาทาน จะเหมาะกับการเป็นสลามมากกว่าที่คิดนะคะ หรือต่อไปคุณจะเรียกว่าท่านสลามดูจะเหมาะกว่ามั้งคะ
Ah.
หนวกหูเฟ้ยยายกระต่ายตูไม่คิดจะอยู่ร่างที่ถาวรหรอกนะ
Well,
ถ้างั้นมาลองใช้งานจริงกันนะครับ อ่า มีนกหนึ่งตัว เราต้องต่อยนกให้ตายใช่ปะ เอาละครับท่านจอมมารลองใช้เทคนิคที่ข้าสอนกำจัดเรเว่นตัวนี้ให้ดูทีสิครับ
Awesome.
เออในที่สุดก็ได้ทดลองการใช้งานจริงสักทีสินะ เข้ามาเลยเจ้าเรเว่น มา เราจะไปยากอะไรวะมันก็แค่นี้
Ha ha!
สำเร็จ เป็นยังไงล่ะเจ้าเรเว่น คิดว่าจะสามารถโค่นท่านจอมมารเซนอสคนนี้ได้เหรอ เอ่อช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นจริงๆ อืม
All right.
ก็นี่ก็แค่เริ่มต้นอะนะ ก็ไม่ได้น่าภูมิใจเท่าไหร่หรอกนะ อืม ต่อไปก็ให้ท่านจอมมารดูดซับเจ้านี่เข้าไปซะ มาถึงแล้วนี่แหละสิ่งที่ผมแบบติดตัดสินใจซื้อเกมนี้มาเล่นเพราะว่ามันแดกได้ทุกอย่างเลยเว้ย การดูดซับจะทำให้ท่านได้ข้อมูลของปีศาจนั้นโดยตรง จะทำให้ท่านสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งแบบแปลงร่างเป็นปีศาจตัวนั้นได้ยังไงล่ะครับ แปลงร่าง นี่สลามมีความสามารถอย่างนั้นด้วยเหรอ ถ้าเป็นปกติสามารถเปลี่ยนแปลงร่างได้ อ่า เลียนแบบได้บ้าง แต่สลามส่วนใหญ่ไม่สามารถปราบปีศาจได้ด้วยตัวคนเดียวได้ เลยเป็นการยากที่จะหาปีศาจมากินนะครับ
All right.
ดีละถ้างั้นคงต้องลองสักหน่อยแล้วนะ ลองใช้ skill เพื่อดูดซับปีศาจที่ตายแล้วครับ จัดไป กด F เพื่อกลืนกิน โอ้โอ้กลายเป็นเลเว่นแล้วครับจอนี้
Awesome.
โอ้ เอาล่ะท่านจอมมาร ต่อไปมาลองใช้ทักษะของศัตรูที่ท่านดูดซับไปกันเถอะ เมื่อท่านดูดซับศัตรูเออละใช่อะไรวะนะ เมื่อท่าน <laughs> เมื่อท่านดูดซับศัตรูไป ท่านจะได้ความสามารถบางส่วนของปีศาจเหล่านั้นมาด้วย อย่างเรเวนที่ท่านกินจะสามารถโบยบินได้ยังไงล่ะครับ โอ้ โอ้โห ถ้ายังไงเริ่มจากบินเพื่อข้ามหน้าผาเลยก็แล้วกัน
All right.
อืม บินสินะ ดีละ กด A ค้างปุ๊บ โอ้ ว้าว โอ้ อ๋อมันมี skill บอกเนี่ย S ก็คือใช้ skill พายุ โอ้โหเย็ดเค กด Tab แปลงร่าง อ่า รู้สึกปุ่มมันไกลๆกันอยู่เหมือนกันนะ บินเลยบิน แล้วเราแล้วเราแปลงร่างได้นานแค่ไหนอะ หรือว่าเราบินเราแปลงร่างได้เรื่อยๆเลยปะวะ ถ้ากินมาแล้ว โอ้บินได้จริงๆด้วยสินะคะ
Ah.
การบินนี่เหนื่อยกว่าที่คิดฮะ การใช้ทักษะที่ดูดซับนานั้นมีเวลาจำกัดนะครับ โปรดสังเกตที่หลอดพลังเวทด้วยครับ หากหลอดนี้หมดลงก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมทันที อ่า ขอบใจเจ้ามากนะ Elder Slime ถ้าข้าสามารถทวงตำแหน่งคืนมาได้ ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลยล่ะ โอ้โหข้าจะรอนะครับ ขอให้การต่อสู้ของท่านเป็นไปอย่างราบรื่นและสำเร็จตามเป้าหมายนะครับ เอาล่ะยายกระต่ายไหนๆก็ฝึกเสร็จแล้วช่วยเปิดประตู teleport ส่งข้ากลับไปที่ฐานทัพชั่วคราวของเราได้แล้ว เข้าใจแล้วค่ะได้โปรดรอสักครู่นะคะ เปิดเลย วัด อะดูเหมือนจะเป็นปีศาจปรากฏตัวขึ้นนะคะถ้ายังไงช่วยกำจัดพวกมันทั้งหมดตอนที่ จะกลับไปได้ไหมคะก่อนใช่ไหมหมดก่อนที่จะกลับไปได้ไหมคะโอเค ถ้าเปิดประตูสำหรับ teleport แล้วก็เดี๋ยวพวกมันก็จะตามเข้ามาฐานทัพชั่วคราวของเรากันพอดีสิคะ
All right.
เออเออแค่ปาดให้หมดก่อนก็พอสินะ ได้ดิมันตีตัวไหนแล้วนะลืม อ๋อโอเคอ่าไม่ใช่เนี่ยมันแดด ต่อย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 โอ้ สมประท่านจอมมารปรับตัวได้เร็วดีนะคะที่อย่างนั้นช่วยรอสักครู่นะคะ ได้เลย เออ ไปกลับฐานทัพชั่วคราว เอาละได้เวลากลับฐานทัพชั่วคราวแล้วล่ะนะ โดดเข้าไป เมื่อโดดเข้าไปเสร็จแล้วเราจึง จึง
Ah.
น่าเบื่อน่าเบื่อเกินไปแล้ว วันนี้ก็ไม่มีพวกท้าชิงบุกเข้ามาถึงห้องนี้ได้อีกแล้วเหรอ น่าเบื่อจริงๆที่คุณภาพของพวกเหล่าผู้กล้ามันตกต่ำลงมาถึงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
All right.
หรือว่าพวกองครักษ์มันเก่งเกินไปกันนะ หรือข้าเลยพวกเจ้าออกไปให้หมดดีนะ เอ้ยพวกเจ้าหมดคนจะไม่ครบไม่ใช่หรือไงน่ะ อ่ะเออคือว่าทำไมนับเจ้านั่นที่เอาแต่วิจัยเวทมนต์อยู่แต่ในห้องทดลองแล้วก็ เจ้ากระต่ายมัน
Ah.
เจ้าสองคนนั้นอีกแล้วเหรอ คิดว่าองครักษ์ของจอมมารมันคืออะไรกันฟะ ไอ้ฟวย อุ๊ย อ้าวพูดถึงก็มาคนหนึ่งพอดีเลย ว่าแต่หดหัวอยู่ในห้องทดลองอะไร ฮะ มัวแต่หดหัวอยู่ฮะ มัวแต่หดหัวเดินอยู่ได้ฮะชายอยู่ได้แหละ เรียนท่านจอมมารที่เคารพข้าองครักษ์แอสตาต้องขออภัยที่ไม่สามารถเข้าเฝ้าท่านได้บ่อยๆแอสตรา เจ้าเนี่ยนะตั้งแต่ได้รับตำแหน่งก็เอาแต่หดหัวอยู่ในห้องทดลอง อยู่ตลอดปฏิเสธไม่ได้ว่างานทดลองของเจ้ามันมีประโยชน์อะนะ แล้วไงการที่เจ้าโผล่มาณที่แห่งนี้เจ้ามีเรื่องอะไรรายงานข้าอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นนะครับ อ๋ออ๋อ อ่า โอ้ วันนี้แหละ โลกปีศาจของเราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สู่การจุติจอมมารองค์ใหม่ยังไงล่ะครับ มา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  สนุกดีนี่นะข้าเองก็นั่งเฝ้าบัลลังก์จนรากงอกอยู่แล้ว ว่าแต่เจ้าที่เอาแต่อุดอู้อยู่ในห้องแลบจะทำให้ข้าพึงพอใจได้อย่างนั้นเหรอสิ่งนี้ยังไงล่ะ เออนี่มัน มันมีไว้แค่ถ่วงเวลา แต่สิ่งที่ข้าเตรียมมาเพื่อโค่นท่านมันมีมากกว่านั้น เอออะไรอ่ะ ผลึกเวทเอ็กซ์เนียม บ้านะ ใช่แล้วล่ะ ผลึกเวทเอ็กซ์เนียมตาทุยเอ็กซ์เนียม ขุมพลังมหาศาลของท่าน มีเพียงจอมมารที่คู่ควรเท่านั้นถึงสามารถถือครองสิ่งนี้ได้ ข้าได้ปรับแต่งตัวเองเพื่อให้สามารถรองรับสิ่งนี้ได้แล้วล่ะนะ <laughs> ก็แกเอาคืนมานะมาเป็นสัญลักษณ์ของจอมมารเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ เป็นสิ่งมีค่าที่จะมอบให้ตอบเมื่อผู้คนผู้นั้นสามารถกำราบข้าได้อย่างสมศักดิ์ศรีเพื่อคุณสู่รับพระทุยเพื่อขึ้นสู่ผู้ปกครองคนต่อไปเท่านั้น มันคร่ำครึเกินไปแล้วท่านจอมมารทำไมข้าต้องประลองกับท่านในเมื่อขอบเขตเวทพิเศษของข้าสามารถช่วงชิงผนึกออกมาได้อย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ล่ะไอ้เช่นนี้มันเหลี่ยม
I feel stronger already.
ในที่สุดข้าก็ได้พลังแห่งจอมมารมาครอบครอง เจ้าการกระทำที่ขี้ขลาดแบบนี้มันข้าเบื่อที่จะต้องเสวนากับท่านซะแล้วสิท่านจอมมารอะไม่สิ อดีตจอมมารสินะ สุดท้ายนี้ข้ามีของขวัญจะให้ท่านเนี่ยรับไปซะท่านจอมมารกูกลายเป็นสลาม และนี่ก็คือเรื่องราวของสลามผู้จะชิงตำแหน่งจอมมารคืน เฮ้อพลังนี่มันอย่ากระต่ายนั่น แต่ช่างเถอะในสภาพแบบนั้นเจ้าน่าคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะ <laughs> อืม
Ah.
ผลถึงเรื่องมันนั้นอีกแล้วเหรอ เตรียมใจไว้เถอะเจ้าแอสตรา
All right.
เอาละการทวงคืนบัลลังก์จะเริ่มเปิดฉากแล้วนะ ว้าว สุดยอดไปเลย คือเราสามารถกินได้หมดเลยเว้ย เราสามารถแบบแดกได้ทุกสรรพสิ่งเห็นเขาบอกนะที่ผมไปดู ผมไปดูรีวิวมาคือแม่งแดกได้หมดเลยอะแดกแบบแดกแดกแดกแล้วก็แดกแดกได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงเราจะลองไปหาอะไรแดกดู ไหนดูซิอ๋อรีบใช้พลัง teleport ของเจ้าส่งข้าไปที่ห้องเออละอ๋อรีบใช้พลัง teleport ของเจ้าส่งข้าไปที่ห้องบัลลังก์ที่เจ้านั่นอยู่ได้แล้ว ฮ่าไม่ไหวค่ะ ตั้งแต่ที่หนีออกมาดูเหมือนทางแอสตาจะสร้างเขตแดนป้องกันการ teleport เข้าไปนะคะ แล้วปราสาทนั่นพวกเราคงต้องผ่านเข้าไปในเขตแดนนั้นตรงๆไม่ได้ซะด้วยสิ ก็เป็นปราสาทลอยฟ้านี่ค่ะ ถ้าไม่ปลดเขตแดนป้องกันนั่น เจ้าคงไม่สามารถพาข้าไปส่งที่ปราสาทนั้นได้สินะ นั่นสินะ ก่อนอื่นคงต้องหาทางทำลายเขตแดนนั่นเสียก่อน ถ้าได้ความร่วมมือจากพวกองครักษ์ทั้งหมดแล้วก็ อ่า ดีละ งั้นก่อนอื่นก็ไปช่วยเจ้าพวกนั้นกลับมาก่อน แล้วที่สำคัญเวท teleport ของข้าพอจะมีประโยชน์ในการส่งท่านไปยังสถานที่ต้องการได้ก็จริง แต่ไม่ฟรีหรอกนะคะ ฮะ อย่าพูดว่าบ้านะเวลาแบบนี้พวกเจ้าต้อง เพราะเป็นเวลาเพราะเป็นเวลาแบบนี้ไงคะ ที่เหมาะกับการต่อรองอย่างยิ่ง เออเจ็บปวด แล้วไง เจ้าต้องการอะไร คือเอาตามตรงนะคะ สวัสดิการขององครักษ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วยังมีเวลาเข้าทำงาน
Ah.
นั่นเจ้าก็ขี้เกียจไม่ใช่เหรอ
All right.
ข้าข้าเข้าใจแล้ว ไว้ข้ายึดตำแหน่งกลับมาได้แล้วข้าจะตอบแทนเจ้าคืนอย่างแน่นอน สัญญาแล้วนะคะ ปีศาจถือมั่นได้คำสัญญาไปที่สุดนะคะท่านอดีตจอมาร เออ ข้าสัญญา เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ว่าท่านปรารถนาจะไปที่แห่งใด ข้าจะส่งท่านไปทุกที่เลยค่ะ นอกจากปราสาทนะคะ
All right.
เอาล่ะ ก่อนอื่นก็เริ่มสำรวจรอบๆบริเวณป่าแห่งนี้ก่อนกันแล้วกัน อ่า ไปเลยไปเลยไปเลย พร้อมละกูพร้อมสุดๆ อ๋อ มีกี่ map วะเนี่ยห้า map เหรอ เดี๋ยวดูซิอันนี้คืออะไรเอ่ย Demon อ๋อ Demon Book Book หนังสือเวทมนต์ปีศาจที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับสไลม์ชั่วคราว โดยจะมีทั้งหมด สี่ ระดับ ทั่วไปหายากพิเศษและตำนาน โดยยิ่งระดับสูงขึ้นจะมีค่าเพิ่ม อ่า จะเพิ่มความสามารถได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน อ่า โอเค อ่า Demon Book จะส่งความสามารถให้เลือกครั้งละ สาม ความสามารถ และหากเลือกความสามารถ ฮะ <laughs> และหากเลือกความสามารถเดิมอีกครั้งจะเป็นการเพิ่มระดับ เริ่มต้นจากหนึ่งและสูงสุดที่สาม อ๋อ เหมือน buff ตัวเอง อ่า ต้องการจะปิดหน้าต่างการสอนนี้ใช่หรือไม่ ใช่ครับ Demon Book ว่ะ monster ทุกตัวจะมีระดับ tier ที่ต่างกัน โดยเรียงตั้งแต่เลเวล เอ่อ ตั้งแต่หนึ่งถึง V ทั้งหมด ห้า ระดับ หมายถึง หนึ่งถึงห้าเหรอ tier ของ monster จะส่งผลต่อความสามารถของสไลม์เมื่อทำการใช้ skill อ๋อ ก็เหมือนยิ่ง ยิ่งมอนโหดเราก็ยิ่งได้ของดีมา โอเค มา มาเลยมาเลยโอ้ยเดี๋ยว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 เกินกินเกินกินแดกแม่งเลยโอ้ยนี่ไงเราแปลงร่างแปลงร่าง monster ทุกๆตัวจะมีคุณสมบัติติดตัวสุ่มจากห้าคุณสมบัติแบ่งออกเป็นดาบธนูคทาโล่และ มีด อ๋อเมื่อกลืนกิน monster ที่มีคุณสมบัติจะเพิ่มความสามารถต่างๆให้กับร่างแปลงร่าง รวมถึงสไลม์ด้วยอ๋อไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เล่นๆไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองเลยแต่ เดี๋ยวดิตัวนี้มันตีไงวะ นี่ไงเรา นี่นี่นี่ไงเราหูนี่ไงเรา เนี่ยกลืนกินแล้วเราก็แปลงร่างได้เป็นนี้เลเว่นครับอ่านี่คือตีธรรมดาแล้วก็จะมี skill ข้างล่าง ใช่ไหมโอ้ว้าวสุดยอด โอเคมาอ่า แปลงร่างแล้วก็บินบินยังไม่ชินเลยเว้ยหมาหมา หมาหมาหมา แดก แดกเสร็จแล้วกูก็แปลงร่าง อ๋อครูดาว อันนี้คืออะไรน้ำยา เอส พี อ๋อ critical เดี๋ยวแปดวิมึงเจอกูเดี๋ยวแปดวิมึงเจอกูแป๊บหนึ่ง สี่สามสองหนึ่งแปลงร่าง ย่อ นี่ไงฮีหูอย่างตึงมือ คัมภีร์สำหรับเรียนรู้เทคนิคจะเพิ่มความสามารถหลายด้านกับสลาม วิธีใช้คัมภีร์โดยการนำไปเรียนรู้กับ Elder Slime อ๋อ โอเคจัดไป เดี๋ยวต้องเอากลับไปเรียนรู้ มาโอ้ อึส อึสอึส เราไปนี่ไงเรา ว่าห้าวอันนี้มีความสามารถที่จะ แดกแม่งเลย มา แค่นี้แล้วก็มีความสามารถในการ ตัวมันก็เหมือนเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะแต่ว่ามันระยะไกลเหรอหรือว่าอะไร เจอเลเว่นมา อึสอึสอึส มาแปลงร่างเยอะ โคตรมัน ไอ้เหี้ยโคตรมัน อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้เราเก็บไม่ได้เหรอวะอ่าเรียบร้อย อย่ามาดูถูกเดี๋ยวกันนะ อย่ามาดูถูก นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเราโจมตีจากบนฟ้านี่ไงเราเหินไปหานี่ไงขี้ใส่เป็นไงเรา มาเลเว่น เอ้ยสู้เลเว่นสู้ด้วยกันอ่าล่วงล่วง ล่วงล่วง ล่วงล่วงอย่างนี้จังหวะนี้ล่วงล่วงเลเว่นล่วงเอ้ยโยโย เฮ้ยหมดเวลา เยอะเยอะเยอะ แปงหมาแดกแปงละห้างเบนเทนอยู่เนาะ มามาเลเว่น เลเว่นเยอะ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  แดก แปลงร่างบินย่าย่า ย่า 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 ตายตายหนึ่งตายสองตายสามตายตายตายสักที มันมันกดค้างยิงได้วะเออ เฮ้ยตัวนี้มีไอ้นี่ด้วยเนี่ย มานาจะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมานาไว้ก่อน โอเค อันนี้เออ อันนี้อะไรอ่ะ relic วัตถุโบราณที่จะช่วยเพิ่มความสามารถต่างๆให้กับสลาม เราจะมีทั้งหมดสี่ระดับอ๋อทั่วไปหายากพิเศษและก็ตำนานโดยยิ่งระดับสูงขึ้นจะเพิ่มความสามารถมากขึ้นไปด้วย relic ถือเป็นฮะจะถือได้จำกัดตามจำนวนจำกัดของสลามอ๋อเหมือนมีช่องเท่าไหร่ก็ใส่ได้เท่านั้นใช่ไหมเมื่อถึงจำนวนที่กำหนด จะไม่สามารถเพิ่มได้โอเค หากต้องการทิ้ง relic จะทำได้โดยการเข้าเมนูตัวละครแล้วก็เลือก relic ที่ไม่ต้องการทิ้งไป หากสลามเสียชีวิต relic ทั้งหมดจะหายไป <gasps> ตายของตกครับจังหวะนี้ อ่าสวมใส่เลยแล้วกันเราจะได้เออห้าเรียบร้อยวับ เราแปลงร่างได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้กล่อง เรียบร้อยสวมใส่ไปเลยอันนี้ ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ่อไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ย ก่อนก่อนหมดเวลาก่อนหมดเวลาผมอยากใช้นี่ผมอยากหมาเด้ออย่างเท่อะ หมาอย่างเท่อย่างเท่ แดก ยืดเวลาการใช้งานอยู่เนาะ หมา รับไป เด้อ This is a tornado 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 หมารับไปซะรับไปซะรับไปซะ รับไปซะนี่ไงเรา อย่างเดือดโอ้ย นี่ไงให้โจมตีจากที่สูงอยู่เนาะ เอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นผมเห็นมันมีมันมีอะไรสักอย่าง ได้มาหนึ่งคัมภีร์ครับจังหวะนี้ไอเห็ดนี่ทำอะไรได้วะแดกแม่งดิ ไหนดูซิ A คืออ่าปล่อยพิษ S ก็คือวางระเบิดเหรอ อันนี้คือระเบิดใช่ป่ะหรือว่าอะไรวะ มันดูดุกดิกจังอะ ไป let's go เดี๋ยวดูซิว่าเราจะต้องไปไหนต่อ โอ้ย หมาลูกหมากูเออเฮีย ใกล้ตายแล้วกูเลือดเหลือสี่ชิบหาย โอเคตรงนี้เกาะนี่ปุ๊บแล้วก็ลงมา แตะต่อยต่อยเออเรียบร้อย อันนี้เห็ดเออเฮียจอมาโดนเห็ดตบ อ่าโอเคผมพลอยเล่นเป็นแล้วว่ะผมพลอยเล่นเป็นละ กูต้องโดนบ่นแน่เลยปะเนี่ย เออที่นี่มัน <laughs> กูชอบความเบียวดีว่ะ ฐานทัพชั่วคราวค่ะ ที่เจ้าช่วยข้าไว้อย่างนั้นเหรอ แต่คิดว่าสถานการณ์แบบนั้นจะมีใครไปลากท่านกลับมาได้กันเหรอคะ เออมันก็นะ แต่การ teleport ฉุกเฉินเพื่อนำท่านกลับมาก็ลำบากพอควรเหมือนกันนะคะ
All right.
เข้าใจแล้วนะเอาเป็นว่าขอบคุณกันแล้วกัน หืม หืมอะไร เฮ้ย เงินกับ relic ที่ข้าเก็บมามันหายไปไหนหมดฟะ ตกไงเพื่อน เฮ้ยยายกระต่ายนี่มันหมายความว่ายังไงฟะ ก็การที่จะเคลื่อนย้ายฉุกเฉินถ้ามีของหนักๆมันจะทำให้ลำบากนี่คะ ที่สำคัญการที่ข้าทำงานล่วงเวลาก็ต้องได้รับค่าตอบแทนพิเศษเช่นกันค่ะ
Ah.
เธอนี่ฮุบไปเหรอเอาคืนมาเลยนะเฟ้ย ถือว่าเป็นค่าทำงานล่วงเวลากันแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าต่อไปก็ช่วยระมัดระวังตัวด้วยนะคะ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตัดบท เรียบร้อยของก็โดนฉกโดนฉกแม่งทุกอย่างเมื่อสลามได้รับความเสียหายจนพลังชีวิตเหลือศูนย์จะถูกดับบี้พากลับมาฐานทัพชั่วคราวโดยอัตโนมัติ โดยเมื่อพาเอ่อโดยเมื่อพากลับมาที่ฐานทัพชั่วคราวแล้วทอง relic Demon Book จะสามารถ ที่สะสมมาจะหายไปทั้งหมด มีเพียงคริสตัลแห่งความมืดและคัมภีร์เท่านั้นที่ไม่หายไป โอเค ยังไงเดี๋ยว part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันใหม่ใน อ่า demon เฮียอะไรสักอย่างเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเป็น slime slime ควยอะไรสักอย่างไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ